สวัสดีค่ะ ลูกค้ามาชมงานป้ายเต่า น้องเต่าเยี่ยมนะคะ ตัวนี้งานเสื้อยืดแขนสั้น อู้โปะหน้ามาเป็นดิสนีย์เลยสวยจัง โอ้มัดย้อม โอเค สวัสดีค่ะ ดิสนีย์ เสื้อยืดแขนสั้นคะไซส์ค่ะลูกค้า งานเบอร์หนึ่งเกรดเอใหม่กริบ ใหม่มาก งานเบอร์หนึ่งเลยจ้า แขนสั้นคอกลมล้วนนะคะคะไซส์ S M L X L โอ้ยโทรศัพท์ สวัสดีค่ะ กดแชร์ก่อน กดแชร์ก่อน กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ งานเบอร์หนึ่งค้าไซส์นะคะ ลูกค้าค่ะ พี่ๆหลายคนชอบงานเกรด A เนาะมันไม่ต้องไปคัดทิ้งคัดเสียอะไรเลย เราแบบ ชัวร์ๆเลยว่าเราขายได้ทุกตัวในกระสอบ ไปแยกตัวทำราคาอีกทีหนึ่งเนาะ มาหลายตู้แล้วเพิ่งจะได้เอามารีวิวให้ชมกันนะคะ ขาไซส์ลูกค้า ดูความใหม่ของผ้าสวยมาก ลูกค้าไปขายเป็นแบบงานงานเอาเลทมือหนึ่งแบบนั้นได้เลยนะ ยิงป้ายแล้วก็ขายเป็นแบบงานมือหนึ่งอะ เขาเรียกว่างานเอาเลทแบบเหมือนงานโลโลห้างโลสต็อกประมาณนั้นนะคะ เนี่ยมันใหม่มาก ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ งานเสื้อยืดแขนสั้นคอกลม นี่อู้ห้อยป้ายสวย ใหม่มาก ค้าสีค้าไซส์เลยนะคะ ผ้านิ่มๆเลยค่ะลูกค้า มีแบบ cotton ผสมแล้วก็ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบโลอันนี้ก็ประมาณสองร้อยนิดๆนะคะ ผ้าบางเนาะ ผ้าบาง ใส่ได้ทุกวัยเลยเนี่ย ใส่กับแฟนได้เลย <laughs> ผู้ชายผู้หญิงยังไงก็ต้องใส่เนาะทุกคนต้องมีเสื้อยืดแขนสั้นคอกลมอะ เด็กวัยรุ่น เด็กตัวเล็กๆก็ยังใส่เป็นเสื้อผู้ใหญ่ได้อะ เหมือนแอบิเกล ใส่เสื้อยืดตัวยาวๆของพี่สายฟ้าพายุ มันจะแบบใส่เป็นเดทได้เลยอะ ใหม่มากลูกค้าใหม่มาก โอ้ยรีวิวป้ายเนี้ยแล้วใจฟูตลอดเลยอะคือมันใหม่มาก บัง บังทำอะไร
อืม
ไม่
ทำ
เอามาหนึ่งเจ็ดเจ็ดเอาขึ้นพาเลทเลย ตั้งไว้ทำไมนะ อ่ามีลายการ์ตูนด้วย ใหม่มากใหม่มาก สองร้อยตัวอะค่ะโชว์ไปทุกตัวเลยจ้ะ ได้ทุกตัวในไลฟ์เลยนะคะไม่ชอบกระสอบนี้อยากเอาไปเปิดลุ้นเปิดเปิดแบบเปิดลุ้นลายเองเนาะว่าอุ้ยเปิดมาแล้วจะได้ลายอะไรได้การ์ตูนแบบไหนเงี้ยลูกค้ากระสอบใหม่ได้เลย แต่ถ้าลูกค้าชอบกระสอบนี้นะคะแล้วก็ได้
โอ้กระสอบสวยมากเลย
ได้ประหยัดค่าขนส่งอืมลูกค้ารับกระสอบนี้ได้เลย
ใช่กระสอบสวยมาก
สวยมาก
อันไม้อันมา
งาน เกรดเอใหม่มาก
หมดแล้วอันนี้
นี่สวยค่าไซส์ S M L X L เลยค่ะ <laughs> อืมเจ็บ อืม เจ็บนะ
This, this.
อันนี้เทคเอาเยอะเธอเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
Sip, sip, don't look, sip.
โอ้เสื้อสวย
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไร
บ้าน
ไม่ใช่คนไทย ไทยเนาะคนไทยอันนี้
คนไทย มาก
บัง <laughs> โอ้ยสวย
ในห้าง ในห้าง
ในห้าง ในห้างนี่ very rich นะ
Hmm?
have lot of money นะ if call ในห้าง
Yes.
ใช่ไหมรวยมากเลยใช่ไหม ในห้าง
Naihan means in a Thailand word.
ในห้างต้อง แบบ ต้องแบบ big people have lot of money
That called Naihan.
เลยคอในห้าง
Uh, no Naihan, cancel.
เอาอะไรนะคะ ฮะ รีวิวส่งฟรีนะคะลูกค้าขารีวิวเดินทางให้ฟรีเลยลูกค้าประหยัดค่าขนส่งไปหลายร้อยเลยนะประหยัดค่าส่งลูกค้าก็ประหยัดต้นทุนไปอีกเยอะเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะลูกค้าขาเวลางานเข้าใหม่รีวิวใหม่ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการติดตามเนาะ จะได้เห็นโพสต์ก่อนใครเลย เนี่ยใหม่กริบเลยค่ะ ขายเกรด A ดีกว่านะลูกค้างานแบบ เราขายได้ทุกตัวเราทำทำราคาได้ทุกตัว อันนี้ห้าพันห้านะ รุ่นนี้เหมือนจะเป็นโปรห้าพันห้าอยู่นะ เครื่องคิดเลขอยู่ไหน โปรห้าพันห้า มาหกพันห้าโปรห้าพันห้าลูกค้าช่วงนี้โปรก็เยอะเยอะเฉลี่ยไปสักสองร้อยตัว ทุนประมาณยี่สิบเจ็ดบาทนะคะ ยี่สิบเจ็ดบาทต่อตัวลูกค้าถ้าแบบ คัดตัวสวยๆขายสักร้อยร้อยห้าสิบนะแล้วก็ห่างๆลูกค้าขายห้าสิบขายสามสิบสามตัวร้อยอะไรได้หมดเลยคือมันเป็นงานมือหนึ่งอะลูกค้า ไม่ใช่งานมือหนึ่ง <laughs> มันเป็นงานเกรด A อะใหม่มาก นะคะ หลายคนเขาก็ขายแบบขายหัว ขายหัวได้กำไรได้ทุนคืนแล้วที่เหลือก็เป็นกำไรก็เน้นขายออกไวๆจะได้มาซื้อล็อตใหม่เนาะ เสื้อยืดคละไซส์ไม่มีเข้ามานานแล้วนะลูกค้างานเกรด A อะป้ายคานำก็มีแต่เกรด B เกรด C เนาะ แล้วป้ายเนี้ยงานสวยแล้วราคาไม่แพงด้วยนะคะ สภาพใหม่เลยใช่ค่ะลูกค้า ป้ายเต่าอ่ะใหม่ใหม่แบบเกรด A ใหม่แทบทุกทุกรหัสเลยค่ะ เกรด B ก็ยังสวยเลยอ่ะหนูรีวิวทีนี่แบบโอ้ย happy มากเลย <laughs> ดีกว่าบางป้ายเปิดมาแล้วแบบโอ้ยจะพูดยังไงอ่ะจะ present ยังไงดีว่าแบบมันไม่ค่อยสวยอ่ะ อันนี้ใหม่จริงๆค่ะคลาสไซส์ S M L X L ใส่ได้ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นจนผู้ชายผู้หญิงทุกวัยใส่ได้หมดเลย รับซักกระสอบไหมคะ ยืดป้ายเต่าตอนนี้จะมียืดแขนสั้นคละสี เกรด A เบอร์นี้ค่ะแล้วก็มีแขนยาวแขนยาวก็ขายดีนะคะแขนยาว สามพันห้าร้อย เกรด A ใหม่เหมือนกัน เสื้อป้ายเต่าเสื้อป้ายเต่าเหลืออะไร เสื้อป้ายเต่าเหลืออะไรเหมือนไม่ค่อยเหลืออะไร เดี๋ยววันนี้รีวิวป้ายน้องป้ายเต่ารัวๆเลยนะลูกค้าค่ะเดี๋ยวตู้ใหม่จะเข้าแล้วทำรีวิวไว้ให้ลูกค้าชมกันก่อน วันนี้เปิดหลายงานเลย ลายสกอตก็หมดโปโลก็หมดอืม เสื้อยืด oversize มีอยู่นะคะ เสื้อยืด oversize อีกรอบไหมลูกค้าเสื้อยืด oversize เกรด A ก็ขายดีนะ รีวิวทุกตัวเลยค่ะโกดังนี้ลูกค้าได้เห็นงานแบบงานทั้งกระสอบที่เปิดเปิดจากกระสอบจริงๆ แล้วก็รีวิวให้ชมทุกตัวเลย รับรีวิวก็ได้ทุกตัวเลยนะคะ เนาะ ซื้อที่อื่นเห็นลูกค้าบอกว่า <laughs> ตัวที่โชว์ในไลฟ์ไม่เห็นได้มาเลย ของเราไม่มีดึงออกนะ ใหม่มาก The Northern มีลูกค้าบอกว่าอยากได้ อุ้ยผี ผีน่ารักอ่ะดูดิ <laughs> หน้าผี นะคะ สกรีนการ์ตูนฟอนต์แล้วก็สีพื้นคะๆกันเลยนะคะ จะใหม่จริง รีดรีดเรียบๆแล้วก็ ใส่ถุงแบบขายเป็นงานมือหนึ่งได้เลยนะ ทุนตอนละยี่สิบเจ็ดบาทลูกค้าโอ้มีไนกี้ด้วย รีวิวเดินทางให้ฟรีนะคะโปร ห้าพันห้าร้อย บาทเท่าสาขาเชียงใหม่เลย โปรให้เท่ากันเลย สวยอ่ะมีแต่ตัวสวยๆ ใช่ค่ะ เรียบร้อยนะคะขอบคุณมากค่ะ ไปแม่สอดแล้วจ้ะสิบสามกระสอบ รวยๆเฮงๆนะคะลูกค้าค่ะ บางช่วงลูกค้ามานี่ของแน่นโกดังนะ บางช่วงก็คือโกดังโล่งเลยจ้ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะลูกค้าขาลูกค้าจะได้ไม่พลาดงานแบบงานที่ลูกค้าอยากได้เนาะบางอันพอเราโพสต์ปุ๊บหมดปั๊บอย่างเงี้ยลูกค้าไม่ทันอ่ะเพราะว่ามันมันไม่ได้ขึ้นแจ้งเตือนเนาะ กดติดตามไว้นะ อืมอืมอืม ขาสั้นผ้ายืดผู้หญิงยังมีอยู่นะลูกค้า เอ็ม เอ็ม ฟูจิศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะ จะหมดแล้วนี่ทรงมัดย้อมก็สวย มีคอกลมมีคอวีปนกันเนาะ ลูกค้าสนใจงานไหนลูกค้าสอบถามได้นะคะมีหลายป้ายมากลูกค้าแนะนำไม่ถูกเลยอ่ะ มีหลายป้ายมีหลายงานที่แบบพร้อมส่งมาอุ้ยสวยอ่ะ อันนี้เขาพับพับมาดีเนาะไม่ได้ยับมาก เดี๋ยวนับจำนวนตัวแจ้งในโพสต์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ sport bra ก็ยังมีพร้อมส่งนะลูกค้าเกรด A เกรด B เสื้อในก็มีนะ เสื้อกีฬากางเกงกีฬามีหมดเลย ไปเต่าจะไปเต่า ไปเต่า ตู้ห้าตู้ล็อตห้าล็อตหกกำลังมานะลูกค้า มารัวมากลูกค้าบอกว่า <laughs> ยังไม่เคยเห็นป้ายนี้เลย ขายไปหลายตู้แล้วนะ เออ ฮัลโหล โลก ศูนย์ เอาไปเก็บลูกหนึ่งซ้ำกันนะศูนย์สามห้า แล้วก็เอาไมอามี่ศูนย์แปดหนึ่งกับหนึ่งสองหกมาอย่างละลูก
หนึ่ง
หนึ่งสองหกกับศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งศูนย์หกไม่มี
จ้ะหนึ่งหนึ่งสองหก
หนึ่งสอง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่ง
เดี๋ยวนะเราแจ้งจำนวนให้อีกทีนึงนะคะลูกค้าฝากไว้ด้วยค่ะตัวนี้รหัส MM ศูนย์หกเก้า นะคะป้ายน้องเต่าเสื้อยืดคละไซส์อุ้ยฮาเล่ เสื้อยืดคละไซส์เกรด A ค่ะ